สวัสดีครับผมภูมิสกาครับวันนี้ก็จะมีอะไรมาพิเศษพิเศษนะครับนี่คือปืนยางที่เราไม่พิเศษอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ครับ นี่ก็คือยางของเรานะครับ ที่เราจะใช้ใน เวลานี้นะครับ จะลองดูนะครับ ว่ามันจะได้อานุภาพแค่ไหนนะครับ เราใส่คุณก็ใส่อย่างนี้นะครับ จะมีรูให้ใส่นะครับดูครับ เห็นอย่างนี้แบบใช่ไหมครับผมก็เลื่อนมาครับเลื่อนมานี้ครับ ให้ยางมันอยู่บนนี้นะครับเห็นไหมครับตัวไหมครับ
เก่ง
ผมก็เลือกจะยิงครับ ดูครับดู หาเป้ากันครับ อ๋อผมจะดูนี่ครับอ๋อพัฒนานุกรมของผมนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะยิงแล้วนะ หนึ่งสองสามยิง โอเคเห็นไหมครับ
โดนไหม
มันเริ่มได้แล้วละอ่ะมาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆใกล้ๆ ใกล้ๆนี้ดิ ใจเกินใจเกินจะโดนเขาเปล่า ครับนึงนะครับใส่ต้องรอใส่ยางอ่ะ ยางก็ปุ่น ยางคือยางคือแป๊บนึงนะครับ ยางไปก่อน
ก็จะรู้กลุ่ม สายย่อ
เอาเลยครับ นะครับก็จะยิงแล้วหนึ่งสองสามยิง หนึ่งสองสามยิง ปุ้มนะครับ
โดนด้วยนะครับ
ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงในที่นี้นะครับ